สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถาเมตตามหานิยมสำหรับคนที่จะไปเจรจาธุรกิจการค้าการขายหรือการสมัครงาน ซึ่งก็คือคาถากาหลง คาถานี้จะมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าคาถาพ่อกาแม่กาหลง ตำรับของหลวงพ่อเคน วัดถ้ำเขาอีโต้ ปราจีนบุรี ในการจะท่องว่าพระคาถา กาหลงนี้ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงคุณบิดามารดา ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ และระลึกถึงหลวงพ่อเคน วัดถ้ำเขาอีโต้ จากนั้นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และท่องว่าพระคาถากาหลงเก้าจบ นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา
มงคล
นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา นะโมเม พุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา การที่ท่านจะท่องว่าพระคาถาใดๆ ให้เกิดความเป็นมงคล สัมฤทธิ์ผลต่อตัวท่าน ท่านจะต้องมีความเชื่อถือศรัทธาอย่างแรงกล้าต่อพระคาถานั้นๆ ประกอบกับการสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างคุณงามความดี มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์ สรรพสัตว์ โลกแห่งวิญญาณ ความเจริญก้าวหน้า การได้รับความนิยมจากผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาบทอื่นๆ ที่จะเป็นทางเลือกประกอบการดำเนินชีวิต ให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคเกิดความเจริญรุ่งเรือง และการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้ายเพื่อจะรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ